โอ้ย นอ ละทานผู้ฟังเอ๋ย ทานเอ๋ยสองพระองค์จอมเจ้าประทับเนาจวนสถานของผู้ว่าราชการเมืองนครพนมนี้ความเปลมปลีปลาปลื้มยังคงซึมในใจอยู่ชาวนครทุกผู้ชาวไทยดอกทุกผู้สำนึกหูแม่นพระคุณบุญเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยนอดอกบัวสายแม่เท่าตุ่มที่แม่เล่าถวายแด่องค์ผู้ว่าในพระพ่อหลวงรอเก้า ระลึกหวนทวนย้อนความทรงจำเกี่ยวกับพ่อชาวนครยังคืดพ่อชาวนครยังคืดพ่อแสนอะไรหัวใจท้อแสนอะไรหัวใจท้อ น้ำพ่ออยู่บ่เศร้า เด้นอพ่อเอ๋ย พ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย แผ่นดินกว้างทองต้องเศร้ามองเออนองน้ำตาในหลวงของปวงประชาเสด็จกลับฟ้าสวรรคาลัยตั้งใจทั้งดวงของปวงประชาชาวไทยไม่อาจกลั้นน้ำตาอยู่ได้สุดเสียใจปานไปสุมสวงบ่อาจจะทวงองค์พ่อหลวงนั้นคืนจากฟ้า น้อมรับพร้อมกับน้ำตาแงนดูฟ้าพาใจให้ตรมยังจำตราตรึงครั้งหนึ่งที่นครพนมพระเสด็จยังความสุขสมดังฟ้าโน้มลงมาจูบดิน พ่อหลวงรอเก้าองค์สมเด็จพระพันปีสององค์แห่งวงจักรีเสด็จที่ศาลาหิมโขงทรงดูเรือยาวแข่งขันกันสัมพันธ์เชื่อมโยงแห่ปราสาทพึ่งในน้ำโขงที่บรรจงตำด้วยหัวใจ โอ้ย โน ละทานผู้ฟังเอ๋ย ทานเอ๋ยพอเฮาเคยไปไหว้พระธาตุพนมอยู่หลายเถื่อน้อมลำลึกพระคุณเหลือยังตาตึงคืดพ่อน้ำพ่ออยู่บ่เศร้า เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ๋ย ท่านเอ๋ยสองพระองค์จอมเจ้าประทับเนาจนสถานของผู้ว่าราชการเมืองนครพนมนี้ความเปรมปรีปราบปลื้มยังคงซึมในใจอยู่ชาวนครทุกผู้ชาวไทยดอกทุกผู้สำนึกหูแม่นพระคุณบุญเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อดอกบัวสายแม่เท่าตุ้มที่แม่เล่าถวายแด่องค์ผู้ว่าในกราบพ่อหลวงรอเก่า ระลึกหวนทวนย้อนความทรงจำเกี่ยวกับพ่อชาวนครยังคืดพ่อ ชาวนครยังคืดพ่อแสนอะไรหัวใจท้อแสนอะไรหัวใจท้อ น้ำพ่ออยู่บ่เศร้า เดนอพ่อเอ๋ย พ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย ท่านเอ๋ยอันพระคุณของเจ้ายังล้นลืนอนันต์หลายสิบรรยายให้เบิด กะบ่มีดอกทางใด นำพระทัยที่พอให้ ชาวนครยังจำชื่อพอคือผืนแผ่นฟ้าพอคือผืนแผ่นฟ้าปกของลาทุกเผ่าไทยเดนอพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย
โอเค จบแล้วสำหรับลำภูไทนะคะ ฝากติดตามไลฟ์ถัดไปด้วยนะคะ